ผมเพชรบุญศักดิ์ ดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนหนึ่งแล้วครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยดาบรันสารคามครับ
สารคามเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีเพชรนชนมีแมกนัมครับ
ก็คือพวก
แล้วก็หลายคนครับ
ในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ16 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
มา55 กิโลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ เจริญสุขเคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยเจอเลย
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับ ยังเลยครับ
ไม่ได้ดูด้วยว่าเป็นมวยแบบไหนแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์ละ
ต่อยมา1ไฟต์ครับ
ไฟต์หนึ่งวันนั้นต่อยที่
ต่อยที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเจอกับ
เจอกับ M16 ว.
เป็นไงมั่ง
วิชาครับ แพ้นอกยก2
ไปพลาดแพ้น้องเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
114ครับ
วันนี้ต่อย100
12ครับ
อ๋อโหลดลงมาอีก
ครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหมอย่างนี้
ไม่ค่อยมีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่เราจะมาเกินหรือมาขาด
ก็มาขาดอยู่ครับ
มาขาดเลย แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็100%ครับ
100% นะคือเต็มที่แน่นอน
ครับ ครับพี่
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
50 กว่าไฟต์ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
สารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับ ช่วยฝากเชียร์ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
แน่นอนครับ
ครับผมน้องชาย